คะแนนอันนี้FRANKYตอบไม่ได้แน่เลยFRANKYครับ
ครับ
นี่กี่เหรียญ
1 เหรียญ2 เหรียญ3 เหรียญ4 เหรียญ
เอาละผมจะให้FRANKYลองทำดูนะ ผมให้FRANKYเลื่อนเหรียญแค่เหรียญเดียวนะ แต่ตอนนี้มันเป็น1 2 3 4ใช่ไหมให้เป็น4 3 2 1ได้ไหม
ป๊าป๊าเชยอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาเรียนกันมาหมดแล้ว
ทำเป็นไง
นี่ไง
ฮะ
4 3 2 1
ว้ายไหนเลื่อนไหนอ่ะเนี่ยเอาใหม่ดิ แล้ว1 2 3 4ไง อ๋อนี่1 2 3 4
ใช่ต้องเลื่อนอันที่2
แล้ว4 3 2ทำไง
ง่ายเกิน
แค่นี้ easy เหรอ ว้ายโอ้
ให้3กลับมาเป็นแบบนี้ ก็ง่ายเกินเนี่ย
คะแนนทุเรียนทอดFRANKYครับวันนี้มีเกมให้เล่นคือว่า นี่เราใช้มีตะเกียบอยู่ครับตะเกียบอยู่4อัน1 2 3 4อันแล้วทำเป็นรูปถ้วย นะครับทำเป็นรูปถ้วยให้ทุเรียนทอดอยู่ในถ้วยที่ทำด้วยตะเกียบ เดี๋ยวดูซิว่าFRANKYจะแก้ปริศนาได้ไหมFRANKYครับ
ครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ผมกลับFRANKYอีกแล้วใช่ไหมครับ
พบกับFRANKYใช่ครับ
อันนี้ไป
อยู่ข้อที่26แล้วนะครับ
26 ก็เหรอโอ้อันนี้เป็นเกม
ถ้าเป็นคลิปร้อยนี้ก็จะจบคลิป
ที่ยากมากป๋าว่าFRANKYทำไม่ได้แน่เลย
ทำได้ดิ
เดี๋ยวสิดูโจทย์ก่อนโจทย์คืออย่างนี้นะดูดีนะ ป๋าจะให้FRANKYเลื่อนตะเกียบ แค่2อันโอเคนะ ให้ทุเรียนทอดFRANKYเนี่ยอยู่นอกถ้วยให้ได้2อันนะ ทำได้ไหมครับ
เชยนี่หว่า
เอ้า ทำได้เหรอทำยังไงเลื่อนแค่2อันนะ ให้อยู่นอกถ้วยนะ
นี่ไงป๊าป๊าเชย
<laughs> อยู่นอกถ้วยยัง
นี่ไง
โอ
เนี่ย้มันก็ออกไปได้แล้วเนี่ย
อ๋อทุเรียนทอดอยู่นอกถ้วยแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอ easy เหรอ
easy เกิ
โอ
นป๊าป๊าเชยเกินหาอะ
้ โอ้
ไรที่มันยากๆมาให้ผมตอบปริศนาได้ไหม
ว้ายถ้าอยากสนใจอุดหนุนสั่งอะไรเนี่ย
อุดหนุนสั่งทุเรียนทอด
ของ
ของFRANKYอย่าไปสนใจของอันอื่นเลย
ไหนทุเรียนทอดFRANKYต้องยังไงของแท้ต้อง
ตรงท้ายต้อง
เป็นไง ทุเรียนทอดของ
แฟรงกี้
โตตายแล้วนึกว่าจะยาก นึกว่าFRANKYจะทำไม่ได้ดูสิครับ โอ้ทำได้เฉยเลย